ครับวันนี้พบกับสวนคุณกวางแชนแนลอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับโอ้โหใส่ชุดสีแดงเลยนะครับสีแดงแรงฤทธิ์สีแดงแรงฤทธิ์ <laughs> ก็จะพามาดูไม้ตู้ที่ผมสะสมนะครับอีกตู้หนึ่งแต่เราจะแยกไว้เฉพาะสีแดงๆเท่านั้นนะครับเพราะว่าสีแดงเป็นไม้มงคลนะครับที่อยู่ที่บ้านใดแล้วจะร่ำรวยแล้วก็เฮงเฮงเฮงนะครับนี่เราก็ยังเชื่อว่าสีแดงยังแรงอยู่เสมอนะครับวันนี้ผมจะพามาชมตู้ที่ผมเก็บสะสมนะครับมีแต่สีแดง มาชมกันเลยครับนี่
ไปชมกันเลยค่ะ
มีต้นอะไรบ้างมีต้นอะไรบ้างเอ่ยนี่เลยนะครับเปิดหัวด้วยต้นนี้เลยนี่ต้นนี้โอ้โห เป็นไม้ที่มาแรงมากเราก็ต้องไปแย่งชิงกับเขาเหมือนกันนะครับเป็นไม้ของอาจารย์ปอด้วยนะครับ ต้นนี้มีชื่อว่า volcano ภูเขาไฟต้องระเบิดที่นี่แน่นอนนะครับนี่ volcano ครับนี่เราได้มาเรียบร้อยแล้วว้าวสีจึ้งมากนะครับก็
ว้าวว้าวว้าว
ช่วงนี้ เขามาแรงจริงๆใครที่ยังไม่มีต้องรีบนะครับก็ที่สวนเราก็กำลังเอามาตั้งนี่ตั้งแม่เพื่อทำจำนวนนะครับนี่ถ้ามีจำนวนแล้วก็จะได้แบ่งปันสมาชิกแบบว่า FC ในราคาที่ จับต้องได้นะครับก็เหมือนเดิมครับสโลแกนเราส่งฟรีตลอดกาลนะครับราคาแบ่งปัน ก็นะครับนี่มีชื่อว่า volcano นะครับหรือภูเขาไฟตอนนี้เป็นภูเขาไฟต้นเล็กๆอยู่นะครับอนาคตอาจจะเป็นภูเขาไฟต้นใหญ่พร้อมระเบิดไปแบ่งปันให้กับ FC ทุกท่านนะครับนี่ก็ แนะนำ volcano ก่อนสวยมากจริงๆต้นจริงนะครับนี่
สวยจริงๆค่ะ
เดี๋ยวดูต้นต่อไปนะครับเยอะแยะเลยนะครับนี่
พี่ต้นขอดูลูกไม้หน่อยค่ะลูกไม้สีแดงใช่ค่ะ
ลูกไม้นี่เหรอครับ
คือสีน้องเจ็บมากค่ะพี่ต้น
ต้นนี้จริงๆสีพื้นก็คล้ายๆกับ volcano นะครับลูกไม้นะครับเป็นลูกไม้
เดี๋ยว
อาจจะมาจากฝักเดียวกันกับ volcano ก็ได้นะครับแต่ว่า ขออุบชื่อไว้ก่อนนะครับว่าอนาคตจะมีชื่อว่าอะไรนะครับเขาก็เป็นสีแดงนะครับสีอย่างเงี้ยผมชอบนะ เป็นพื้นๆติดด่างนิดนึงเวลาผ่านะครับเขาจะแผลงออกมาสวยมากและอนาคตจะเป็นไม้ใหม่ไม้มีชื่อแบบ ในอนาคตที่แบบอาจจะร้อนแรงก็ได้นะครับนี่เป็นลูกไม้นี่เห็นไหมสวยไหม
สวยค่ะว้าวว้าวว้า
นะครับ ว้าวว้าวว้าวกดว้าวกดว้าวกดว้าวให้ด้วยนะครับนี่นะครับเป็นลูกไม้ลูกไม้
ว
ที่ คน ตามหาและก็ทำยากมาก นะครับบอนสีต้นนี้มีชื่อว่า เจ้าสาวนะครับนี่เจ้าสาว
เจ้าสาวนะคะ
ถ้าป้ายสวยๆอย่างเงี้ยค่อนข้าง ก็ทำยากเหมือนกันนะ
แต่น้องสวยมากเลยเนาะพี่ต้น
สวยมากป้ายทุกใบอะครับชุดนี้แม่เนี้ยผมไม่ผ่าเลยนะเพราะผมจะเอาหน่อแรกนะครับหน่อแรกนะครับใครอยากจับจองหน่อแรกก็ทักเข้ามาได้ผมเชื่อว่าไม่หลุดแม่แน่นอนนะครับไม้หน่ออย่างที่บอกครับไม่มีทางหลุดแม่แน่นอนนะครับแต่ถ้าไม้ผ่าอาจจะแผลงไป ด่างบ้างไม่ด่างบ้างป้ายบ้างไม่ป้ายบ้างก็มีนะครับก็สนุกดีครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่ป้ายมีอีกชื่อหนึ่งชื่อว่าคุณหญิง
คุณหญิงนะคะถ้าไม่ป้ายนะคะ
ใช่ใช่ใช่ คุณหญิงคุณหญิงคุณหญิงทางสวนก็ทำจำนวนแล้วก็ได้แบ่งให้กับสมาชิกเยอะแยะมากมายเลยนะครับแต่ต้นนี้นะครับเรียกว่าเจ้าสาว
เจ้าสาวนะคะ
สวยมากนะครับต้นนี้นะครับมีชื่อว่ารัตนรุ่งเรืองนี่นะครับต้นนี้เป็นรัตนรุ่งเรืองที่เขาเคยด่างใบแรกด่างสวยมากนะครับแต่ พอมาโตขึ้นเนี่ยเขาหลุดด่างนะครับทีนี้เราก็ต้องมาลุ้นหลอดต่อไปว่าเขาจะกลับมาด่างหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ด่างเราก็จะเก็บไว้ผ่านะครับเผื่อเขาจะด่างสวยนะครับนี่ตัวนี้รัตนรุ่งเรืองยิ่งโตยิ่งสวยนะรัตนรุ่งเรืองเนี่ย
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าวว้าวกดว้าวเลยครับนี่เห็นไหม บอกเลยว่าเป็นไม้ที่น่าเก็บมากๆนะครับ
พี่ต้นทำไมต้นนั้นสวยจังชื่ออะไรคะพี่ต้น
ต้นนี้เหรอครับ
ใช่ค่ะ
ต้นนี้ ต้นนี้มีนามว่า
อุ้ยสวยจังเลยค่ะ
วังทองนี่
วังทองนะคะ
วังทองวังทองวังทองเป็นไม้ที่สวยมากนะครับใบดกด้วยเห็นไหม นี่ประกวดได้สบายเลยนะครับนี่ ค้ำ
สวยมากเลยค่ะพี่ต้น
เนี่ยครับค้ำขึ้นมาเนี่ย
อุ้ย
นี่ ยิ่งสวยเนาะ
สวยจริงค่ะ
ครับวังทองใครเป็นไม้เก่าเป็นไม้เก่านะครับที่ ปีที่แล้วนี่โอ้โหแบบแย่งกัน F หน้าดูเลยนะครับทุกสวนต้องมีแน่นอนนะครับใครมีก็มาโชว์ได้นะครับนี่ใต้คอมเมนต์นี้เลยนะครับ มาชมที่สวนหนูได้สวนผมได้อะไรอย่างนี้นะครับ ฝากลิงก์กันเข้ามานะครับสนับสนุนนะครับ ชาวสวนบอนสีนะครับแบ่งปันกันแล้วกันนะครับก็ต้นนี้มีชื่อว่าวังทอง
วังทองนะคะ
นะครับนี่ก้านดำด้วย ทรงสวยพร้อมลงสนามแน่นอนต้นนี้นะครับ
พร้อมลงสนามสวยมากเลยค่ะพี่
นี่เหรอโอ
ใช่ค่ะ
้ โปรดิวเซอร์ตาถึงนะฮะต้นนี้
<laughs>
เป็นลูกไม้เหมือนกันนะครับ
ลูกไม้เหรอคะพี่ต้น
เป็นลูกไม้ที่ผมได้มาจากสวนใหญ่สวนหนึ่งนะครับ ต้นนี้นะครับผมเนี่ยจะเอาไว้ทำจำนวนและตั้งชื่อ นะครับชื่อในใจต้นนี้ผมมีแล้ว ผมจะตั้งว่าเทพอัคนีครับเห็นไหม เขามีความล้ำลึก เหมือนเทพนะครับมีพลังมีไฟ ในใบนะครับ อัคนี ชื่อทรงพลังเทพ
ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
ว้าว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 นะครับใครชอบต้นนี้สามารถ ทักมานะครับขอจองได้อนาคตนะอนาคต <laughs> โอเค ลูกไม้ลูกไม้สวยเนาะ
ลูกไม้นะคะสวยค่ะ
ครับ ตอนนี้ยังเป็นลูกไม้ ส่วนต้นนี้ก็ไหนๆเราก็มาลูกไม้แล้วใช่ไหม <laughs> ก็มาชมลูกไม้ของเราแล้วกันต้นไม้ลูกไม้ต้นนี้ก็เป็นลูกไม้นะครับนี่ก็จะเป็นอีกต้นหนึ่งที่ สีค่อนข้างออกไปทาง จัดจ้านนะครับต้นจริงอะครับเนี่ยเห็นไหม สวยมากนะสวยมากสวยมาก
สวยนะคะ ว้าวว้าวว้าวเลยค่ะ
นี่สุดยอดครับถ้าเห็นต้นจริงแล้วคุณจะอึ้งเลยนะครับกับราคาด้วย <laughs> ถ้าใครอยากได้แบบราคาแบบขายสิทธิ์อ่ะก็ทักได้นะครับแต่ก็ต้องสู้
พี่ต้นปล่อยเหรอคะตัวนี้ <laughs>
ต้นนี้ปล่อยให้เลยนะครับแต่ต้องมี หลักสูงอ่ะ อะไรประมาณนี้
แต่น้องสวยจริงๆค่ะ
แต่ว่า ถามว่าทำไมเขาปล่อยขายสิทธิ์แบบราคาสูงนะครับเพราะว่า สิ่งที่คุณจะได้คือไม่ว่าจะเป็นหัวทำจำนวน เกสรต่างๆยิ่งโตบอนสียิ่งแพง ทำไมเราถึง F บอนตอนเด็กๆนะครับสำหรับสวนบางสวนสำหรับเราด้วยเรา F ในราคาที่คือเราไม่มีทุนเยอะนะครับแล้วก็ F ที่เป็น baby แล้วก็มาเลี้ยงดูแลเอาพอโตขึ้นเราก็เอาไปขยายพันธุ์และทำราคาทำจำนวนได้เพียงแค่คุณใจเย็นๆรอเวลานะครับในการดูแลเขาเขาจะเพิ่มมูลค่าเพิ่มเงินให้คุณในอนาคตแน่นอนเลี้ยงต้นไม้ไม่มีคำว่าขาดทุนครับขอแค่มีความสุขก็พอครับผมนี่ สโลแกนเรานะครับ นี่ครับต้นนี้มีชื่อว่า ลูกไม้เหมือนกันแต่เป็นลูกของวันเสาร์นะครับในทรงใบก็จะคล้ายๆแม่หน่อย
ลูกวันเสาร์นะคะ
แต่ว่า ใช่แต่ว่าไม่เหมือนเป๊ะนะครับก็ต้นนี้ให้ดอกแล้วนะครับอนาคตเดี๋ยวก็รอผสมต่อไปนะครับแล้วก็อยากจะบอกทุกคนว่าลูกไม้นะครับ น่าเก็บสะสมนะครับ ความสนุกของลูกไม้มีไม่สิ้นสุดจริงๆครับอยากให้ทุกคนนะครับ รักบอนสีนะครับตื่นมาอากาศดีๆนะครับเห็นใบบอนสีผมว่าจิบกาแฟไป1แก้ว2แก้ว3แก้วแล้วก็ยังไม่ออกจากตู้บอนสักที นะครับแสดงว่าเราอะหลงในบอนสีเรียบร้อยแล้วนะครับก็อยากให้ทุกคนทุกบ้านมีความสุขในการเลี้ยงบอนสีกันนะครับสนใจอยากได้บอนสีต้นไหนราคาหน้าสวนหรือว่าราคาแบ่งปันสามารถติดต่อได้ที่สวนคุณกวางนะครับสวนคุณกวางนะครับที่เพจสวนคุณกวางได้เลยนะครับหรือโทรมาที่ 0889798745 สำหรับวันนี้ขอลาไปด้วย ลูกไม้วันเสาร์นะครับแล้วก็น้องๆสีแดงเต็มตู้นี้เลยนะครับโอ้โหมากมายเลยนะครับคนรักบอนสีนะครับคุณจะสนุกถ้าหากว่าคุณเอาความสุขไปในบอนสีนะครับเลี้ยงบอนสีไม่มีคำว่าขาดทุนครับมีแต่ความสุขนะครับ EP นี้ขอลาไปแล้ว EP หน้าจะเป็นต้นอะไรเอามาให้ทุกคนได้ดูนะครับฝากกดไลค์ Subscribe กดกระดิ่งด้วยกับที่สวนคุณกวาง Channel นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปแล้วสวัสดีครับ